ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม MRX เช่นเคยนั่นเองนะครับผม แล้วคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาสอนเล่น Toro ฉบับเม็ดส้มนั่นเองนะครับผมพิเศษกว่านั้นก็คือผมติดเม็ดส้ม สอง ตัวภายในเดือนเดียวครับทุกคนเห็นปะผมติดเม็ดส้มเทนปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ติดเม็ดส้ม Toro ปัจจุบันด้วย ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการเก็บเม็ดส้มเดือนเดียวได้ถึง สอง ตัวเลยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นการเก็บเม็ดส้มที่ค่อนข้างฉิวเฉียดมากๆนะครับเนื่องจากดาวของผมที่มันเยอะมากๆแล้วนะครับแล้วก็แต้ม ซี วี ผมเนี่ยอยู่top เซิร์ฟอีกนะครับบอกเลยว่าทุกคนมันตึงมากนะครับในแต่ละเกมที่ผมจะเจอนั่นเองนะครับผมแล้วคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนแนวทางการเล่น Toro ฉบับของผมเองนะครับว่าแนวทางของมันมียังไงบ้าง rune ไอเทมพลังแฝงอะไรบ้างนะครับตัวที่ Toro แพ้ทางเนี่ยมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมผมคิดว่าที่กด rank ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเจอ Toro ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับแล้วช่วงนี้ Toro มันโดนแบนบ่อยด้วย ผมก็คิดว่าทุกคนเวลาเจอ Toro เนี่ยก็อยากจะได้ตัวที่มันแก้ทางเอาไว้สู้กับ Toro ได้ง่ายๆนั่นเองนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่หน้า rune ไอเทมพลังแฝงแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นส่วนๆไปนะครับส่วนแรกนะครับผมจะเป็นทางด้านของ skill Challenger นะครับ skill Challenger เนี่ยจะใช้ได้อยู่ สอง อย่างก็คือ Execute กับ Flicker นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยเอา Flicker ไปจะดีกว่านะครับเพราะว่าเอาไว้เปิดจังหวะให้เพื่อนได้นั่นเองนะส่วน rune เนี่ยผมใช้เป็น Golden Protect for Waste เลยนั่นเองนะครับผม rune stat ก็จะเป็น rune tank ปกติทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับนี่ rune ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนพลังแฝงนะครับพลังแฝงผมจะใช้เป็นรากไม้นะครับแล้วก็พลังแฝงรองเนี่ยจะเป็น Bone Cutter กับ Devourer นั่นเองนะครับผมสำหรับเซตไอเทมเซตแรกนะครับก็จะเป็นเซตเอาไว้เจอ mage สองนั่นเองนะครับในกรณีที่เราจะออกทอยได้เนี่ยก็คือต้องมี mage สองตัวขึ้นไปนั่นเองนะครับผมคีล่าป่าเพนป่าซิลป่าทุเรนป่าเนี่ยเราก็สามารถออกทอยได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตามต่อมาก็เป็น Shield of the Lost นั่นเองนะครับเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าอีก สอง ช่องเนี่ยจะเหลือไว้ทำไมพี่อีก สอง ช่องเนี่ยเราสามารถขึ้นได้ฟรีสไตล์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะสะท้อนสร้อยเขียวหรือว่าล็อกชิลนะครับผมหรือว่าถ้าทุกคนไม่ถนัดล็อกชิลก็สามารถสับไปออกตายเกิดได้นั่นเองนะครับอีก สอง ช่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟรีสไตล์นะทุกคนแต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนออกก่อไฟนะสำหรับการเล่น Toro นั่นเองนะครับผมสำหรับเซตต่อมาแล้วผมจะเป็นเซตสำหรับเอาไว้เจอ carry สองนั่นเองนะครับผมเอาไว้เจอพวก carry ดี พี เอส ต่างๆ ป่าไปเอเลดอร์ carry เลนข้างเป็นสจวตเป็นไวโอเลตหรือว่าเป็นตัวต่างๆที่เป็น carry ดี พี เอส ต่างๆก็เซตนี้สามารถออกได้เลยนั่นเองไอ้พวก carry ดี พี เอส ต่างๆเนี่ยมันจะแพ้เกาะสะท้อนมากๆนั่นเองนะครับผมส่วนของกันเวทก็แนะนำให้ขึ้นเป็นไกอานะครับผมเพราะว่าไกอาเนี่ยจะได้ทางด้านฟื้นฟูเลือดแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผมส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น Shield of the Lost นะครับจะเอาไว้ลดความเร็วโจมตีของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยเหมือนเดิมค่อนข้างที่จะฟรีสไตล์นะครับถ้าเราไม่อยากรีเลือดกลับบ้านบ่อยก็ออกสร้อยเขียวได้นะครับหรือว่าถ้าทุกคนเนี่ยกดล็อกชิลทันก็แนะนำให้ใส่เป็นล็อกชิลก็จะดีมากๆนั่นเองนะครับผมส่วนเซตต่อมานะผมจะเป็นเซต basic พื้นฐานของการเล่น roam tank แทบทุกตัวเลยนั่นเองนะครับผมในช่วงต้นเกมเนี่ยเราสามารถออกของแบบผมได้เป๊ะๆเลยก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าพวกแท้งบางตัวเนี่ยจริงๆออกของแบบเนี้ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะครับผมเพราะว่ามีทั้ง cooldown กันเวทแล้วก็กันกายภาพนะครับผมแล้วทุกคนจะถามว่าพี่ครับแล้วออกอย่างนี้ควรไปออกอะไรต่อนะครับผมมันจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่สถานการณ์เกมนะแล้วก็อยู่ที่ฮีโร่ของฝั่งตรงข้ามนะครับว่าฮีโร่ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปหนัก damage ทางไหนนั่นเองนะครับผมถ้าเราเจอ mage สองก็ออกทอยออกไกอานะครับหรือว่าถ้าเราเจอหนัก damage กายภาพเนี่ยเราก็ออกเกาะสะท้อนกับ Shield of the Lost ก็ได้นั่นเองนะครับผมส่วน สอง ช่องที่เหลือนะครับเราก็ฟรีสไตล์ได้เลยนะครับเพราะว่าทางด้านของ cooldown เนี่ยมันสามารถโยกไปออกได้ทั้ง สร้อยเขียวก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมคือหลักๆเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเฟกในการออกของนั่นเองนะครับคือผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยออกของตายตัวทุกเกมนั่นเองนะครับคืออยากแนะนำให้ว่าให้ออกของแก้ทางในแต่ละเกมนั่นเองนะครับเพราะว่าฮีโร่ในแต่ละเกมเนี่ยที่เจอเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแน่นอนนั่นเองนะครับหลักๆก็จะมีเซตสามไอเทมก็มีประมาณนั้นเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ combo ต่างๆของ Toro นั่นเองนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับก็เข้าไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ passive ของ Toro เนี่ยจะเป็นการตีธรรมดาหรือว่าการใช้ skill อะไรต่างๆนะครับเวลาเราตีธรรมดาหรือใช้ skill ต่างๆเนี่ยโดนฮีโร่หรือว่าโดน creep โดนอะไรต่างๆของฝั่งตรงข้ามนะครับทุกคนไอ้หลอดใต้เลือดของเราเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยิ่งเราตีเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเร็วมากขึ้นนะครับเห็นปะ พอเราตีเนี่ยมันก็จะยิ่งเร็วยิ่งเพิ่มเร็วขึ้นนะครับเห็นไหมแต่ถ้าเราไม่ได้ตีเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันจะช้านั่นเองนะครับพอเราตีครบหลอดแดงนะครับทุกคนไอ้หลอดแดงใต้เลือดของเราเนี่ยทำอะไรกับ Toro ได้นั่นเองนะครับซึ่งไอ้หลอดแดงใต้เลือดเนี่ยจะทำให้ Toro เนี่ยลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมหมายความว่ายังไงในกรณีที่เราอยากจะเข้า fight เนี่ยผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเก็บเกจแดงก่อนนะครับพอเก็บเกจแดงปุ๊บผมลด damage ที่จะได้รับเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยซึ่งเป็นเป็นอะไรที่ดีมากๆนะค่อนข้างที่จะทดแทนเลยนั่นเองนะครับแล้วถามว่ามันมีแค่นั้นที่จริงหรอ มันไม่ได้มีแค่นั้นครับ ในกรณีที่เราเลือดลดใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเกจแดงเรายังเต็มอยู่ใช่ไหมครับ ไอ้เกจแดงตรงนี้เนี่ยมันจะไปซ่อมเลือดที่หายไปนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อ่ะโอเค รอไปสักพักนะครับ เกจแดงหายปุ๊บ แล้วมันจะทดแทนเป็นเลือด เห็นปะทุกคน มันจะทดแทนเป็นเลือดนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะสำหรับ Toro patch ใหม่นะครับ ในมุมมองของผมนั่นเองนะครับสำหรับ skill แรกก็จะเป็น skill ที่เอาไว้พุ่งนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับพุ่งข้ามขื่อได้หมดเลยนะ skill ของ Toro นะครับ skill แรกนี่แบบนี้พุ่งก็จะมี damage นะครับนี่เห็นปะเวลาพุ่งโดน creep โดนคนเนี่ยก็จะมี damage นะครับก็เป็น skill พุ่งปกติข้ามขื่อได้นะครับไม่มีอะไรเลยส่วน skill ต่อมาจะเป็น skill สองนะครับ skill สองเนี่ยจะสามารถเอาไว้รวบ creep ได้นะครับรวบ creep ให้มาลงจุดที่เรายืนอยู่นั่นเองนะครับรวบได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น creep minion creep lane หรือว่า creep ป่าเนี่ยรวบได้หมดเลยนะครับผมทำให้ดูถ้ามาถึงระยะของมันเนี่ยคือจะรวบถึงแน่นอนนะครับถ้าเราใช้ skill สองใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะไม่เดินมาหาเรานะครับแต่ว่าเขาจะเดินช้านั่นเองหรือว่าติด slow นั่นเองนะครับผมก็ skill สองก็มีประมาณนี้นะครับมี damage เหมือนกันนะครับผมเวลากดก็ได้เกาะนะครับง่ายๆเลยแล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็น ulti ของ Toro นะครับ ulti Toro เนี่ยจะสามารถข้ามขื่อได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทุกคนต้องกดแบบนี้นะครับกดแบบนี้ให้ข้ามขื่อนะครับแต่ถ้าทุกคนทุกคนกดอย่างนี้ เพื่อที่จะข้ามขื่อเนี่ยทำไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ปุ๊บอย่างเงี้ยคือข้ามขื่อไม่ได้นะครับแต่ถ้าทุกคนทำอย่างนี้ เนี่ยอันนี้คือข้ามขื่อได้เห็นปะนี่แบบนี้เลยนะครับก็คือ skill สามต้องกดให้ข้ามขื่อเท่านั้นนะครับถ้ากดแบบติดขื่อเงี้ยก็คือจะไม่ข้ามขื่อนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill สามครับผมมันก็จะมีสามจังหวะนะครับก็จะเป็นการทุบครั้งแรกครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามครั้งที่สามแล้วก็จะเป็นการ chain ซี ซี หนักนั่นเองนะครับผมทุบมี damage แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยทุกคนเห็นปะครั้งที่สามก็จะเป็นการทำให้ศัตรูลอยขึ้นนั่นเองนะครับและนี้ก็จะเป็น combo ของ Toro แบบพื้นฐานเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ulti ของ Toro เนี่ยสามารถใช้คู่กับ skill หนึ่งได้นั่นเองนะแต่เวลา Toro combo แนะนำเนี่ยผมแนะนำว่าให้มี skill เก็บไว้ออกด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าเวลา Toro combo หนึ่งเซตเนี่ย cooldown มันค่อนข้างที่จะนานนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู ปึ๊บ เนี่ยถ้าเรา combo หนึ่งเซตถูกปะกว่ามันจะรี skill สองกว่ามันจะรี skill หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าใน fight ค่อนข้างที่จะนานมากๆนั่นเองนะครับผมถ้าอยากให้แนะนำจริงๆก็อยากให้เก็บ skill หนึ่งไว้ออกด้วยหรือว่าเก็บ flicker ไว้ออกด้วยนั่นเองนะครับผม combo แรกก็จะเป็น combo แบบ basic พื้นฐานเลยนะครับผมก็จะเป็นหนึ่ง สอง ulti ทุบหนึ่งทุบสองแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ทุบอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น combo พื้นฐานเลยนั่นเองนะครับผม combo ที่สองก็จะเป็นทางด้านของบวกกับ flicker แล้วนะรอบนี้นะครับเป็นทางด้านของ skill หนึ่งก่อนแล้วก็ตามด้วย flicker นั่นเองนะครับ ปึ๊บแบบนี้แล้วก็ทุบปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ปิดแล้วก็ทุบอีกทีหนึ่งเห็นปะ combo นี้จะเป็นเอาไว้จังหวะเปิดนั่นเองนะครับจังหวะที่แบบเราจะสวนเขาหรือว่าจังหวะที่เขาจะบุกเราเนี่ยแล้วเขายืนใน position ที่ไม่ดีนะครับเราก็สามารถทำ combo นี้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ combo ที่สามก็จะเป็น combo นี้ครับ combo ulti แล้วก็ flicker นั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ทุบสองทุบสามทุบอีกทีหนึ่งเห็นปะไอ้ skill สองเนี่ยเราจะเก็บไว้กดตอนที่เราทุบเสร็จเราก็ได้นะครับทุบเสร็จปุ๊บเราก็กด skill สองแล้วก็เราจะได้ skill หนึ่งรีมาทันทีถูกปะเราก็เก็บไว้ออกก็ได้นะครับคือจริงๆมันค่อนข้างที่จะไม่ตายตัวนะเรื่องการเล่น combo Toro นะครับแต่ถ้าเอา basic พื้นฐานเลยก็เหมือนที่ผมบอกนะครับหนึ่ง สอง ulti แล้วก็ทุบรอจังหวะครั้งที่สามครับแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ทุบเลยนั่นเองนะครับแต่บางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามเข้ามาเยอะเกินเราจะเป็นภาพนี้ก็ได้ครับปึ๊บ ทุบ อ่าถ้าสมมติว่าเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาตายแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้อง skill หนึ่งนะครับแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่ตายหรือว่าเขา flicker ออกเนี่ยเราก็สามารถ skill หนึ่งไล่ตามเขาได้นั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละทุกคน combo Toro มันไม่ได้ยากอะไรมากนะครับจริงๆมันอยู่ที่หน้างานนะว่ามันควรเป็นภาพไหนนั่นเองนะครับแต่ที่ผมใช้บ่อยก็จะเป็นภาพนี้เลยนี่สมมติว่าเขาจะด้านกลางนะครับจะเป็นภาพนี้ปึ๊บ แล้วก็หนึ่ง flick สองนี่ทำอย่างนี้เลยปึ๊บแล้วกดเปิดตาจะเป็นอย่างนี้เห็นปะ อันเนี้ย จะเป็นพื้นฐานเลยนะครับผมก็จะเป็นหนึ่ง flick นะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราไม่มี flick ล่ะทำยังไงนะครับผมเราก็ทำอย่างนี้ได้ครับปึ๊บ ทุบ ควิดแล้วก็ทุบ เห็นปะลองสังเกตดูว่าบางทีผมก็จะใช้ skill หนึ่งตั้งแต่ตอนแรกเลยหรือว่าจะใช้ skill หนึ่งตั้งแต่ตอนทุบครั้งที่สามเลยคือนั่นแหละเหมือนที่ผมบอกนะครับมันอยู่ที่หน้างานเลยนั่นเองนะครับโอเคจริงๆ combo Toro ก็มีประมาณนี้นะทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับไม่ได้เข้าใจยากเลยนั่นเองนะครับมันจะมาอยู่ที่วิธีการ combo นะครับว่าช็อตไหนเนี่ยเราควรอัดสุดไปเลยหรือว่าช็อตไหนเนี่ยเราควรเก็บ skill ไว้ออกนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูการเดินเกมฉบับ Toro เม็ดส้มของผมเลยนั่นเองนะครับผมจะมีการเดินเกมยังไงแนวคิดต่างๆยังไงนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้า draft มันก่อนเลยนะครับหน้า draft หลักๆแล้วนะครับ Toro ตัวที่ไม่ชอบจริงๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของตำแหน่งโรมมิ่งใช่ไหม Toro ในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับตัวที่ไม่ชอบก็จะเป็นทางด้านของมาล็อกล็อกซี่นั่นเองนะครับผมสองตัวนี้แหละหลักๆเลยที่ Toro ไม่ชอบนะครับตัวอื่นเนี่ยผมคิดว่าพอชนไหวนั่นเองนะครับผมเพราะว่า Toro เนี่ยมันสามารถ first pick ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเนี่ยเราก็อาจจะเจอทางด้านของไฮยาเตะเหมือนกันนะครับไฮยาเตะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้ Toro เล่นยากแต่ว่าเราก็ไม่ต้องกลัวนะทุกคนเดี๋ยวให้เพื่อนน่ะมา draft แก้เอานั่นเองนะครับแต่ว่าเราแบนฟอร์เรนไปแล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับคือหลักๆแล้วถ้าเราเล่นยากเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของไฮยาเตะตัวเดียวนะที่มันจะเล่นยากนั่นเองนะครับที่ผมก็ได้ทำการกดแวนกับโกล่ามาบอกเลยว่าเป็น combo ที่สามคู่กลางคือโหดมากนะแนะนำเลยถ้าสมมติว่ามีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ยผมแนะนำให้ mage เนี่ยกดโกล่าคู่ Toro ผมบอกเลยว่ามันโหดมากนะครับอันนี้อยู่ใน rank ประมาณ ร้ ร้อยห้าสิบ ดาวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบ ดาวนะครับเป็นวันที่ผมเนี่ยได้เม็ดส้มพอดีนะครับผมก็เลยมากด rank แล้วฝั่งตรงข้ามก็จบ draft ด้วยที่ฉลามนั่นเองนะครับ draft เกมนี้เราค่อนข้างดูดีกว่าเยอะมากๆเลยนะครับในทุกๆตำแหน่งเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมไปพร้อมๆกันเลยนั่นเองนะครับก็ยังไงนะครับผมก็บอกว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับไม่มากก็น้อยนะครับยังไงทุกคนก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นคลิป train เม็ดส้มของผมเองนะครับนี่ดูทุกคนเห็นปะเม็ดส้มเม็ดส้ม Toro โคตรสวยผมบอกเลยนะครับผมในช่วงเวลแรกนะครับผมเราก็จะมาเป็นทางด้านของ skill สองนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะรวบ creep และเคลียร์ creep ให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับผมแนะนำให้อัพ skill สองมานะทุกคนเพราะว่า Toro เนี่ยมันจะเอาไว้รวบ creep แล้วมันจะเคลียร์ creep ไวมากแนะนำให้เดินไปใกล้ๆ creep นะแล้วรวบ creep มาสามตัวนั่นเองนะครับจะเคลียร์ creep ไวมาก ตรงนี้ก็รวบมานะครับอันนี้ผมรวบพลาดนะผมไม่ได้รวบ creep ตัวหลังมานะครับแต่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็คิดว่าเราน่าจะได้ปูนะครับตรงนี้ โอเคไม่ได้ด้วยไม่เป็นไรช่างมันเถอะตรงนี้พอเราเคลียร์ creep เสร็จใช่ไหมครับ Toro กับโกลด้าเนี่ยเป็นตัวคู่ที่เคลียร์ creep ไวมากๆนะครับแต่ตรงนี้ผมน่าจะขึ้นไป gank บนก่อนนะครับ โอเคแล้วก็อย่าลืมมาหาข้อมูลนะครับว่าป่าเขาจบไหนปั๊บเราโดนเวทไหมนั่นเองนะครับตรงนี้ผมก็ บอกข้อมูลว่าจบเลนบนนะครับทุกคนเลือกที่จะมาคุมกลางเหมือนเดิมแล้วโกบล่าเขาเวทตัวเล็กนะครับเดี๋ยวตรงนี้เรารอเพื่อนลงมาก่อนนะครับเราไม่ต้องรีบเคลียร์ creep นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ combo หนึ่ง สอง หนึ่งครับเคลียร์ creep ง่ายๆนะครับ เห็นปะ เคลียร์ creep ง่ายไหมทุกคน combo หนึ่ง สอง หนึ่งชิวๆเลยนะครับติ๊กบอกเพื่อนนะครับมีฝั่งตรงข้ามลงไปเติมนะครับผมให้รับต่ำนั่นเองนะครับซึ่งในแผนนี้จริงๆมันไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยง carry ขนาดนั้นนะทุกคนเพราะว่าผมแนะนำให้เดินคุมกลางนะครับผมอยู่ที่ฮีโร่เลยถ้าสมมติว่าฮีโร่ roam ของเขาเนี่ยเป็นหมิงเป็นเฮเลนเป็นดอเรียเป็นตัวที่ต้องยืนแช่ carry เนี่ยผมก็แนะนำให้ลงมาช่วยนะครับเพราะว่า carry เราอาจจะโดน freeze wave หรือโดนกดแล้วจนไม่ได้เงินนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าในกรณีที่ carry ไม่โดนกดเนี่ยผมก็แนะนำให้ผมก็แนะนำให้เดินเกมปกติเลยนั่นเองนะครับแล้วตรงกลางก็มีไฟนะครับ เข้ามาลำโอ้โหสวยอยู่นะตรงนี้แต่ว่าทีมผมยังฟรีอยู่นะ ผมคิดว่าผมน่าจะต้องเล่นต่อนะครับตรงนี้ ยังไงครับหนึ่ง flick ไปหนึ่งทีแต่ว่าได้ไหมสักตัวเพื่อน อันนี้เพื่อนน่าจะเอื้อมไม่ถึงแล้วผมก็น่าจะต้องปล่อยละเฮ้ยหรือเอื้อมถึงสวยจัดโอ้โหฉีดบสวยมากนะครับตรงนี้ ได้ฮายาเตะมาด้วยแล้วก็อลิส flicker นะครับตัวนี้เพื่อนไม่ได้เล่นต่อเดี๋ยวผมน่าจะตีมังกรต่อนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนป่าเขาจะมานะอาจจะโดนล้านหรือเปล่านะครับเพราะว่าป่าเราเจ็บด้วย ไม่รู้ว่ามีผลิตไหม ตัวนี้เข้าไปคัดโอ้โหคัดไม่ทันครับตรงนี้เสียมังกรเลยแต่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะอุ้ยเขาจะสวนว่ะ ผมว่าน่าจะเล่นได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวติเข้าไปคัดรอเลยนะครับ แล้วฉลามไหลผมเข้าไปล้วงข้างหลังนะแต่ว่าโดนฉีผลักไปนะครับผมก็โดนไปนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมน่าจะรีเลือดแล้วเดี๋ยวไป reset timing ใหม่นั่นเองนะครับตรงนี้หลังจากที่เราเสียมังกรเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ขาดทุนนะครับเราได้สกอร์มาถึงห้าตัวเลยนั่นเองนะครับแล้วก็พอหลังจาก reset ตรงหน้ามังกรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเช็คตรงทางด้านของคองนะครับ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเขาจะ trade คองนั่นเองนะครับแล้วก็วิธีโซนนะครับผมวิธีโซนก็จะเป็นทางด้านของการเช็คหลังแดงตรงนี้แล้วก็เช็คพุ่มบนนะครับในกรณีที่ off โผล่แล้วเราก็ไม่ต้องเดินไปเช็คนะครับทุกคนเดี๋ยวน่าจะต้องอัด off ต่อนะครับตรงนี้ เฮ้ยกด execute แล้วไม่น่ารอดนะโอเคครับสวยครับ พอหลังจากที่เราฆ่าออฟเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ warp ลงไปที่เลนล่างเลยนั่นเองนะครับเหมือนเดิมครับพอเราไปทำอะไรเลนอื่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อย่าลืมเลน carry นั่นเองนะครับตรงนี้เราก็มามุดพุ่มสูงไว้นั่นเอง เพื่อที่จะรอจังหวะ อุ้ยแต่เหมือนเขาจะ poke ไม่โดนหรือเปล่า ตรงนี้น่าจะเล่นได้นะครับโอเคครับสวยจัด ทุบไปหนึ่งทีโอเคไฮเตะออกได้นะครับซึ่งวิธีรับมือไฮเตะเนี่ยผมก็แนะนำนะครับอย่าพยายามโดน skill หนึ่งของไฮเตะเยอะนั่นเองนะครับตรงนี้น่าจะได้ป้อมล่างหรือเปล่า ก็พยายามไปเดินคัดสูงนะครับโอเคครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็เดินออกเลยนะทุกคนในเรื่องของ roam นะครับผมผมจะขึ้นเป็นทางด้านของเปิดตาก่อนนะในช่วงต้นเกมนะครับคือปกติพื้นฐานของ Toro เนี่ยถ้าไม่เจอตัว ซี ซี เยอะนะครับผมก็จะไม่ออกลาร์นะทุกคนก็จะออกมาเป็นทางด้านของเปิดตา จะคุ้มมากนะครับในช่วงต้นเกมมันสามารถเอาไว้ไล่ในฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะครับพอเข้าในสู่ช่วงกลางเนี่ยกรณีที่แบบเพื่อนอยากได้ของ roam อะไรเราก็ออกให้เพื่อนนั่นเองนะครับตรงนี้เหมือนเขาเดินมาอุ้ยผมน่าจะเล่นได้นะตรงนี้เดี๋ยวผมเล่นรอแล้วกัน โอ้โหทุบสวยจัดตรงนี้ฟิกทุบเลยแล้วกันโอ้โห เพื่อนตามอย่างสวยครับช็อตนี้บอกเลยว่า snowball แน่นอนนะครับแบบนี้แวน quad kill ในช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นมาเป็นทางด้านของ Knight's Plate ก่อนนะครับเพราะว่าป่าเป็นกายภาพนะครับแล้วก็เจอไฮยาเตะด้วยก็ Knight's Plate ก็เป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับในช่วงต้นเกมแล้วเดี๋ยวพอเราขึ้น Knight's Plate เสร็จปุ๊บเราก็ไปขึ้นทางด้านของการเวทเล็กนะครับตรงนี้วิธีโซนนะครับทุกคนผมจะแนะนำวิธีโซนนะครับมาแนะนำนะครับผมว่าในกรณีที่เพื่อนตีป้อมอยู่หรือว่าเพื่อนเค
จะมัน
wave อยู่ข้างบนใช่ไหมครับคือตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าแนะนำจริงๆคือไม่ต้องโผล่นะครับเพราะว่าในกรณีเนี้ยฝั่งตรงข้ามเขาโผล่ล่างสองถูกไหมครับแต่ว่าเราก็ต้องระวังสามคนที่เหลือนะที่อยู่ตรงนี้นะครับผมเขาสามารถเดินเอียงมาปิดทางนี้ได้ซึ่งในกรณีนี้ทำไมผมถึงอยู่พุ่มนี้นะครับกรณีแรกก็คือเราสามารถเช็คไลน์เพื่อนได้นะครับว่าเขาจะโผล่ตรงนี้นะครับผมถ้าเขาโผล่ตรงนี้ปุ๊บเรามีอยู่สองอย่างนะครับผมถ้าเพื่อน skill ไม่พร้อมหรือว่าเพื่อนเล่นไม่พร้อมเนี่ยเราก็ไม่เล่นนะครับผมเราก็เดินออกไปได้เลยนั่นเองนะครับในกรณีที่เพื่อนเราพร้อมเนี่ยเราก็สามารถอัดไปตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับคือเวลาเพื่อนตีป้อมหรือเคลียร์ creep เนี่ยผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยแอบอยู่ใน map ไว้เพราะว่ามันจะได้หา mission ให้เพื่อนนั่นเองนะครับผมพุ่มหลักๆเนี่ยที่ควรอยู่ก็จะเป็นพุ่มนี้พุ่มนี้พุ่มที่ผมอยู่เลยนะครับพุ่มต่อไปก็จะเป็นพุ่มนี้นะครับเพราะว่าเวลามันเห็น mission เนี่ยมันจะเห็นตรงนี้เลยครับนี่มันจะเห็นตรงนี้เลย ก็หลังจากที่เราได้ป้อมบนเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็เหมือนเดิมครับเหมือนที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เลยเราก็ค่อยๆขยับพุ่มมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้พอเราเห็นข้อมูลปุ๊บเราก็ถอยนะครับถ้าเพื่อนไม่เล่นเราก็ไม่เล่นนะครับตรงนี้ฉี่เข้ากลางผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเล่นได้ลองเล่นให้ก่อนนะครับ ฉี่ปักสองไป stun ไปสองตัวแต่ว่าโอ้โหผมหน้าตานะครับช็อตนี้เมื่อกี้ผมไปยืนบังลายให้ทางด้านของแวนนะครับเพราะผมคิดว่าบีแจนเนี่ยจะมี ulti เพราะถ้าบีแจน ulti ปุ๊บเมื่อกี้ชนผมแน่นอนนะครับจะไม่มีทางชนแวนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าบีแจนเหมือนจะไม่มี ulti นะเมื่อกี้ผมก็เลยตายไปนั่นเองนะครับตรงนี้ในกรณีที่เพื่อนตายเนี่ยเราก็ไม่ควรเล่นนะครับทุกคนเราก็รอเพื่อนเกิดก็ได้นะครับหรือว่า set wave แล้วก็ค่อยเล่นนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะทุกคนในการ set wave นะครับแต่ตรงนี้ผมน่าจะมาเช็คคองนะครับว่าเขาตีไหมโอเคตอนนี้เขาตีอยู่นะแต่บีแจนเหมือนหมด skill แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวผมน่าจะโฟกัสบีแจนก่อนนะครับ โอเคครับทุบไปครับ ฉลามเข้ามายังไงรอดไหมโอเคครับยังได้ฉลามอยู่ตรงนี้ผมน่าจะโดดไปเล่นนะ โดดเข้าไปหลังพุ่มแดงเลยครับเผื่อมีจังหวะปิดได้นะครับตรงนี้เพื่อนเจ็บแล้วนะครับเราก็มาหาข้อมูลนิดเดียวนะครับผมแล้วเราก็ถอยเลยนั่นเองนะครับถ้าเราฝืนเล่นเนี่ยเราอาจจะตายได้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็อุ้ยฟ้าฟ้ามีนะเพื่อนอ่ะอันนี้ก็คือแวนเขาขอนะครับแวนขอก็สามารถออกให้ได้นะครับในกรณีที่เพื่อนแบบว่าไม่อยากได้เปิดตาเนี่ยแล้วถ้าเพื่อนอยากได้แล้วเราก็ออกให้เพื่อนนะครับทุกคนมันไม่ได้ตายตัวนะการเล่น roam เนี่ยทุกคนคือเราจะออกอะไรก็ได้นะครับในช่วงต้นเกมพอเข้าสู่ช่วงกลางเนี่ยเราก็ไปออกอย่างอื่นตรงนี้เราเชื่อมจิตให้แวนนะครับเหมือนเดิมครับหาข้อมูลก่อนเรื่อยๆนะครับเพื่อนก็พยายามหลบในพุ่มนะเห็นปะเพื่อนเขาหา mission ให้เรานะครับอันนี้หลบในพุ่มไว้เพราะว่าเดี๋ยวมีใครเดินมาปิดเดี๋ยวเพื่อนจะได้เล่นให้ก่อนได้นะครับก็แนะนำว่าเราจะเดินไปทางไหนเนี่ยผมก็แนะนำให้เช็คทุกพุ่มนะมันสำคัญมากๆนะครับในการเช็คพุ่มเพราะถ้าเราไม่เช็คพุ่มเราอาจจะโดนดักแล้วก็โดนปิดได้เลยนั่นเองนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราตีคองนะครับเพื่อนบอกอยากได้คองนะ วิธีการโซนในคองก็โซนหลังแดงปกติเลยนะครับจะมีอยู่สอง way ก็คือถ้าสมมติว่าเพื่อนอ่ะสั่งเล่นเราก็เล่นนะครับแต่ถ้าเพื่อนเขาจะเอาแค่ object เนี่ยแค่หาข้อมูลก็พอนะครับแล้วก็เดินออกตรงนี้เหมือนเพื่อนอยากได้สอง buff นะครับตรงนี้ผมก็พยายามบอกเอนดอร์นะครับว่าระวังมันดักในแดงนะเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือเพื่อนเราเนี่ยโผล่ทุกเลนนะครับในกรณีที่เพื่อนโผล่ทุกเลนเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาจะคิดได้นะว่าเฮ้ยตรงนี้มันอยู่ครบนะตรงนี้มันอยู่สองตัวนะตรงนี้มันตรงนี้มันอยู่ถึงตัวนะเราสามารถปิดได้นะอันเนี้ยแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าเราน่าจะขึ้นบ้านจบเลยนะเดี๋ยวเราไล่เช็คพุ่มก่อนนะครับว่าแต่ละพุ่มมีตัวไหมนั่นเองครับพุ่มนี้ก็ต้องเช็คนะครับแล้วก็พุ่มซ้ายบนเนี่ยต้องเช็คเหมือนกันนะครับ โอเคฉลามไล่ออกไปแล้ว แต่ผมเหมือนเห็นบีแจนมุดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าซีฟูหรือเปล่าตรงนี้ ยังไงครับไฮเตะโอ้โหแต่ว่าแวน flick สวยนะผมก็เลย flick สวนเข้าไปเลยนะครับ เหมือนตรงนี้เราจะชนะ fight เลยนะเพราะว่าเมื่อกี้แวนเขา flick หลบ damage คือสวยมากนะครับ flick เข้า buff ฟ้าเลย flick เข้าไป stun ต่อเลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเมื่อกี้แวนตายเนี่ยผมอาจจะ flick ออกตรงนี้น่าจะจบเลยนะครับตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนเข้าไปแลกให้แต่ว่าไม่เป็นไรแวนการ์ดเรามีเยอะมากนะครับ ก็ตีป้อมครับจบบ้านแล้วทุกคน โอเคครับผมโอ้โห เป็นเกม clean clean ครับ draft ดีเล่นดีนะครับผมผมก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยควรจะได้ประโยชน์จากมันไปไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนั่นเองนะครับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปการเล่นเทนฉบับเม็ดส้มแล้วก็ top หนึ่งด้วยนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามรับชมกันด้วยนะครับสงสัยส่วนไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนั่นเองนะผมผมก็ขออภัยถ้าพูดติดๆขัดๆหรือว่าพูดเร็วไปยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็คอมเมนต์ไปได้นะครับผมก็จะนำไปปรับปรุงนั่นเองนะครับผมโอเคยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูมาจนถึงจบคลิปนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับทุกคนบ๊ายบาย